เขาบอกว่าความรักที่ใหญ่สุดอยู่ตรงไหนนี่เลยค่ะอยู่ตรงนี้เลยหัวใจด้านซ้ายของเราแล้วก็ตัวเรา เมื่อไรก็ตามที่เราเจอความรักเมื่อนั้นนะคะเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยกับคนรอบข้างเรานะคะ ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นของทุกคนก็คือความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง แล้วเมื่อไรก็ตามที่ความสัมพันธ์ของเรากับตัวเองดีมากๆค่ะ เราจะคิดแต่ในสิ่งที่ดีกับตัวเอง และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เหมือนตัวสัญญาณ Wifi นั่นแหละหน้าที่เราคือปล่อยอะไรปล่อยความรักและปล่อยความสัมพันธ์ของเราออกไปข้างนอก ดังนั้นจุดเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ คือเริ่มต้นจากตัวเราค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ แม่ออนพารวย Master of Love and Riches นะคะ แม่ออนกำลังปล่อยสัญญาณ Wifi แล้วนะ ความรักตัวเองไปสู่ทุกคน และความสัมพันธ์กับตัวเองดีๆนะคะ ไปสู่ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวยรักตัวเอง และมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับตัวเองและทุกคนในครอบครัวและในโลกใบนี้และในประเทศไทยจักรวาลนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ